ร่วมสนับสนุนโดย Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก
ปีเก่ากำลังจะผ่านพ้นไปปีใหม่ก็กำลังจะผ่านเข้ามาค่ะ คนลูกทุ่งเขาอยากทิ้งอะไรไว้ในปีเก่า และอยากได้อะไรในปีใหม่บ้าง เราไปฟังกันเลย
ปีเก่านะคะ ก็อยากทิ้งสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่ผิดพลาดก็จะทิ้งไว้ปีเก่าค่ะ อยากให้ปีใหม่ตัวเองมีแต่ความสุข แล้วก็สิ่งที่เข้ามาในชีวิตให้เป็นแต่สิ่งดีๆค่ะ
อยากทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตในปีนี้นะคะ ให้อยู่แค่ปีนี้อย่าตามไปปีใหม่เลยนะคะ แล้วก็โรคโควิดโรคร้ายๆอย่างนี้นะคะก็ขอให้อยู่แค่ปีนี้ปีสุดท้ายนะคะ อย่าตามไปถึงปีหน้าเลยนะคะ ปีใหม่อยากได้อะไรใหม่บ้างหรอ อยากให้ตัวเองนะคะ <laughs> อยากให้ตัวเองเก่งขึ้นกว่านี้ก็พอนะคะ แล้วก็อยากให้สถานการณ์นะคะ ในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะกลับมาเป็นปกติสักทีนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนคึกคืนมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ขอแค่นี้ก็พอนะคะ
สำหรับปีเก่าที่จะผ่านไปนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ไปกับปีเก่านะครับ รวมถึงโควิด สิบเก้า นะครับด้วยนะฮะ แล้วก็ปีใหม่ที่จะมานี้นะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ มีแต่เรื่องที่ดีๆนะครับ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับเข้ามานะครับ
สิ่งที่อยากจะทิ้งไว้นะครับก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆนะครับในปีที่ผ่านๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ดีๆของต้าเรวอนะครับผมแล้วก็สิ่งดีๆนะครับจะเก็บไว้ในปีเก่าสิ่งใหม่ๆที่อยากจะมีนะครับผมก็คืออยากจะสร้างบทเพลงใหม่นะครับที่ประทับตรึงใจนะครับให้กับแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ
ปีเก่าที่ผ่านมานะครับอยากทิ้งอะไรไว้บ้างทิ้ง ความเครียดหรือว่าสิ่งไม่ดีที่ได้พบเจอในปีที่ผ่านมานะครับส่วนในปีใหม่อยากได้อะไรบ้างนะครับ ก็ สารอยากให้ทุกอย่างนะครับกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับ
สำหรับปีเก่านี้นะครับสิ่งที่ยศอยากให้มันผ่านไปมากที่สุดก็คือความความไม่สมหวังความผิดหวังนะครับอยากให้มันผ่านไปกับปีเก่าแล้วก็ปีใหม่นี้นะครับ สิ่งที่ยศอยากขอให้ตัวเองก็คือความสมหวังแล้วก็สุขภาพสุขภาพตัวเองสุขภาพครอบครัว นะครับขอให้แข็งแรงนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์
โฟกัสก็อยากจะทิ้งโควิดครับอยากจะให้โควิดเนี่ยหายไปจากโลกของเราสักทีนะครับเราจะได้ทำงานเราจะได้ออกไปเที่ยวออกไปใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่สักทีอย่างมีความสุขสักทีครับปีใหม่อยากจะได้อะไรโฟกัสก็อยากจะได้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับผมเป็นกำลังใจสำคัญให้ผมสู้กับเส้นทางในการเป็นศิลปินนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะ ได้ทำงานใหม่ๆ อย่างเช่นการแสดงนะครับ ก็อยากจะมีโอกาส แล้วก็คอนเสิร์ตร้องเพลงต่างๆนะครับ ก็อยากจะมีทุกๆวันเลยครับ
อยากทิ้งเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสุขภาพนะครับผมเงินทอง หรือว่าอะไรต่างๆที่มันไม่ดีก็ขอให้หมดไปกับปีเก่านี้นะครับ ส่วนปีใหม่นี้อยากได้อะไรนะผมก็อยากให้ตัวเองมีความสุขมากๆครับ อยากให้ตัวเองนะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่จะได้นะครับ ผมมีแรงนะครับ แล้วก็มีพลังนะครับมาทำงานต่อนะครับ
จุ๊บแจงเองก็อยากจะทิ้ง หลายๆ สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผิดพลาดในชีวิต ความผิดพลาดในหน้าที่การงานนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วย จุ๊บแจงเองก็อยากจะทิ้งสิ่งไม่ดีเหล่านี้นะคะ ไว้กับปีเก่าสำหรับสิ่งที่จุ๊บแจงอยากได้ในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ จุ๊บแจงเองไม่ขออะไรมากค่ะ ขอให้ตัวเองประสบผลสำเร็จในชีวิต ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ คนรอบข้างมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยกันทุกๆคนก็พอละค่ะ
อยากจะทิ้งอะไรมากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเอ่อ โควิดมั้งคะ ทิ้งไว้ปีเก่าเลยไม่ต้องตามไปนะคะเอาไว้ปีเก่านี่แหละส่วนปีใหม่เนี่ยถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็เอ่อถ้าในแง่ของสิ่งของค่ะก็อาจจะอยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆสักตัวหนึ่งค่ะเพราะว่าใช้งานเยอะมากตอนนี้ส่วนในแง่ของเอ่อ ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะเป็นอยากให้หน้าที่การงานดีขึ้นค่ะ
จะเอาอะไรทิ้งไว้กับปีเก่าบ้างก็ขอเป็นเรื่องเครียดแล้วกันเนาะแล้วก็เป็นโรคระบาดโรคโควิดโรคร้ายที่มันน่ากลัวมากๆทำเอาทุกคนแบบไปไหนไม่ได้ไม่ได้ไปเจอคนที่รักนะคะแล้วก็อะไรที่อยากจะให้เกิดในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ฉีดวัคซีนกันทุกคนร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเศรษฐกิจก็จะดีทุกคนก็จะเฮงๆรวยๆค่ะ
ปีเก่าปีนี้นะคะน้องขวัญก็ขอให้เรื่องร้ายๆนะคะ ผ่านไปนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็สำหรับปีใหม่นะคะน้องขวัญก็ขอให้ชีวิตตัวเองนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้แฟนๆทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆด้วยนะคะ
อยากจะให้โควิดนะคะ หมดไปกับปีเก่าให้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ในปีใหม่นะคะสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้อยู่ก็อยากจะ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้โควิดหายไป ให้ได้ ทำงาน กันปกติเหมือนเดิม
โควิดไม่อยากเอาไปแน่ๆอยากจะทิ้งไว้ให้มันไกลๆนะครับแต่ว่าผมมีอะไรที่มากกว่านั้นนิดนึงนะครับคือสิ่งที่มันพามาด้วยนะฮะกับเรื่องของโควิดหรือว่าสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะฮะก็คือความเครียดความกดดันแล้วก็ความหดหู่นะฮะแล้วเราอยากจะพาอะไรไปสู่ปีหน้าล่ะแน่นอนนะฮะก็คือความหวังและความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเพราะว่าทุกเหตุการณ์ที่เราต้องพบเจอนะฮะถ้าเรายังมีความหวังและมีศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในตัวเองเราสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคได้แน่นอนนะครับ
ก็อยากทิ้ง
โรคร้ายค่ะ เช่นโรคโควิดค่ะ เพราะรู้สึกว่าทำให้เราทุกข์แล้วก็เครียดมากๆเลยทำงานทำการไม่ได้นะคะ ทิ้งไปกับปีเก่าเลยนะคะ ส่วนปีใหม่อยากได้อะไรใหม่ๆ อยากได้ความสุขค่ะ ในเมื่อเรามีความสุขแล้วนะคะ รอยยิ้มและสิ่งดีๆจะตามมาเองค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในปีใหม่นี้นะคะ รวยๆเฮงๆทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ร่ำๆรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมา Happy New Year นะคะ
ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทอง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม
มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ พ้นจากโรคภัยต่างๆนะครับ ไม่เจ็บไม่จน สวัสดีปีใหม่ครับ
เจอสิ่งใหม่ที่ดีๆนะคะการงานก็ดี การเงินก็ดี สุขภาพร่างกายก็ดี แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนก็ด้วยความปลอดภัย แล้วก็ห่างไกลโควิดนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
มีความสุขมากๆค่ะ ห่างไกลจากโควิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จะได้มีแรงปั๊มเงินปั๊มทอง เฮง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 ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ รวยๆรวยๆกันทุกคนเลยค่ะ
ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เอาเป็นว่าอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีเก่า ส่วนอะไรที่ดีๆ ก็ขอให้เข้ามาในปีใหม่กันทุกคนนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย